ฮะ น็อตกองสลากพลัส โดนไป 400 กว่าคดีเลยเหรอ ว้าว สุดยอด ตำรวจไทย ไปหาผู้เสียหายมาอีก ผู้เสียหายหนึ่งคนก็เท่ากับหนึ่งคดีใช่เปล่า ไปปลุกยันที่นอนเลย ใครไม่มา ออกหมายเรียก ถ้าเรียกแล้วยังไม่มา ถือว่าจะฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงาน <laughs> เป็นใครมาจากไหนวะ ทำไมมันรวยเร็วแท้ เราขายมาตั้งนานเรายังไม่รวยเลย นี่จับเลย คดีผ่านๆมา คดีตู้ห่าวหรือว่าคดีอะไร เงียบไปก่อน ในเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก เกี่ยวกับประเทศไทยไม่ได้เลย มันสำคัญ พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยๆ ถีบจักรยาน มาขายตามตลาดนัดหรือว่าตามปั๊มน้ำมันไม่ต้องมาจับ เราจะจับรายใหญ่ๆ เพราะมันรวยเร็ว มันรวยเกินหน้าเรา ใช่ป่ะ ตำรวจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก